สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
ขอต้อนรับกลับมาในช่วงสุดท้ายของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้ปฏิทินโชคดีปีเสือจากครอบครัวละครที่เป็นแบบตั้งโต๊ะ หรือเป็นแบบแขวนจากครอบครัวข่าว ซึ่งเป็นผลงานการวาดของอาจารย์ซุปนะครับ คุณสราวุธอิสรานุวรรธน์กว่าจะวาดออกมาได้ไม่ง่ายนะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเทคนิคของอาจารย์ซุปที่เป็น คนที่วาดต้องถือว่าเป็นจิตรกร digital painting ที่เก่งมากๆคนหนึ่งของเมืองไทยครับ
สวัสดีครับ ผมซุปนะครับ ซุปสราวุธอิสรานุวรรธน์นะครับ คือ ปีนี้ได้มีโอกาสได้ วาดภาพปฏิทิน ให้กับทางช่อง 3 นะฮะ โดย จะเป็นปฏิทินดาราแล้วก็เป็นปฏิทินที่เป็น ปฏิทินข่าว เทคนิคที่ใช้ในการวาดในครั้งนี้เป็นเทคนิค digital paint นะครับ วาดในคอมพิวเตอร์โดยการใช้ที่แบบ Wacom คือแบบตัวเมาส์ปากกาแล้วก็ วาดแล้วก็ แสดงผลในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง ความยากง่ายในการทำงานในครั้งนี้ครับในส่วนของปฏิทินดาราที่เขาจะเป็น 24 คนมี ภาพต้นมันความยากคือภาพต้นแบบอะครับมันมาไม่เหมือนกันมาในแต่ละที่แต่ละทางอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องวาดให้ได้ อารมณ์และความรู้สึกตามดาราตัวนั้นด้วยอะไรเนี้ยก็ มีความยากอยู่ตรงนั้นพอสมควรเหมือนกัน แต่ก็สนุกดีครับก็ ผมได้มีโอกาสวาดดาราที่ผมชื่นชอบอยู่ด้วยก็เห็นมันก็เลยสนุกไปด้วยกันเลย เดี๋ยวได้ทำอะไรเพลินๆด้วยแล้วก็ ได้หาเทคนิคในการวาดเพิ่ม โชคดีได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่เขาให้โอกาสได้ทำงานในครั้งนี้ด้วย ก็ถือว่า สนุกครับและผมทำเต็มที่แล้วด้วยในครั้งนี้เพื่อที่จะให้ผลงานที่ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะ ทำได้ในตอนนี้แหละ
เราได้เห็นความตั้งใจคุณซุปไปแล้ว ถ้าคุณผู้ชมอยากได้แบบนี้ ก็สามารถที่จะร่วมสนุกผ่านทางรายการต่างๆ ของทางสถานี รวมถึงทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะครับ รวมถึงสำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธาและอยากที่จะไปบริจาคโลหิต แน่นอนครับปีนี้ทางช่อง 3 ร่วมกับทางกลุ่มบริษัท CAS และทางครอบครัวละครและครอบครัวข่าว รวมถึงกลุ่มบริษัท Search และผู้สนับสนุนต่างๆของเรามีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะมอบปฏิทินจำนวน 10,000 ชุด ทั้งครอบครัวข่าวและครอบครัวละครให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาไปร่วมบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับ และแน่นอนครับสำหรับงานของคุณซุปมาร่วมงานกับเราอยู่หลายส่วน รวมถึงเรื่องของการทำ World Wide Web ปฏิบัติธรรมออนไลน์ด้วย สำหรับ World Wide Web ปฏิบัติธรรมออนไลน์อยากบอกคุณผู้ชมว่าอยากเชิญชวนคุณผู้ชมจริงๆตลอดทั้งปีนี้คุณผู้ชมจะมีโอกาสได้สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองผ่านทางการสวดมนต์ผ่านทางการนั่งสมาธิผ่านทางการฟังเทศน์ ผมกำลังพูดถึง World Wide Web ปฏิบัติธรรมออนไลน์ครับ
คณะอนุกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับเว็บไซต์เวียนเทียนออนไลน์ เชิญชวนสวดมนต์ข้ามปี นั่งสมาธิ ฟังเทศน์ในระบบปฏิบัติธรรมออนไลน์ได้ที่ www.ปฏิบัติธรรมออนไลน์.com ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไป
และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าก็คงจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ปิดท้ายรายการของเราวันนี้อีกสักครู่คุณผู้ชมจะได้ชมรายการครอบครัวดนตรีครอบครัวดนตรีจะมี ช่วงที่เราทำเป็นพิเศษวันนี้มาถึงตอนที่ 5 ทั้งหมดจะมี 6 ตอน เรานำบทเพลงที่คุณผู้ชมคุ้นหูศิลปินที่คุณผู้ชมรู้จักกันเป็นอย่างดี มาร้องและทำดนตรีใหม่เป็นเพลงแจ๊ส เราใช้ชื่อโครงการนี้ว่า Jeedjazz และวันนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับคุณเอิ๊ต ภัทรวีและคุณการจากเดอะพากินสันสักครู่หลังจากรายการของเรานะครับ
ขอเชิญพบกับน้องเอิ๊ตภัทรวีครั
น่ารักได้นะฉัน
บ
เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอ
อย่างนี้ถามคำถามยากๆนิดนึง
โหยังไงบ้างอะ
จะยังดิยัง
อ๋อแล้วไปลงคอร์สที่เมลเบิร์นค่ะเป็นบ้านเกิดของหนู
ครับครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
บ้านเกิดหนูอยู่ที่นี่
บ้านเกิด
ไม่จริงไม่จริงอยู่ภาคบางพลีอยู่บางพลี
จริงๆไหมคือจะ เพลงแรกนะครับก็ที่เตรียมไว้กับเอิร์ธก็คือเข้าข้างตัวเองอีกแล้ว
เข้าข้างตัวเองอีก
เข้า
ที่แต่ง
แล้ว
ข้างตัวเองอีกแล้ว
เข่าคางตัวเองเข่าคาง
อ๋อ อ๋อเป็นเพลงเจ็บๆอ่ะทุก
เข่ามาข้างๆ
ใช่ใช่
คน
เลย
เข้าข้างตัวเองอีกแล้ว หยุดสักที
อีกเพลงหนึ่งคือเพลงน้องเอิร์ธเองครับ
เพลงหนึ่ง
อืม
ถ้าฉันหายไป
ถ้าฉันหายไป
แต่เพลงนี้นะครับมันจะมีศิลปินตัวแจ๊ส
ศิลปิน
ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป อยากรู้เหลือเกินว่าเธอนั้นจะรู้สึกบ้างไหม เห็นฉันบ้างไหมในสายตา
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราในค่ำคืนวันนี้และขอให้ผู้ชมมีความสุขตลอดปี 2565 นี้พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าหลังเที่ยงคืนในรายการ 168 ชั่วโมงคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ